นะครับ คนก็เริ่มแลเห็นว่า ไอ้ที่คืนประชาธิปไตยให้ถ้าเอาตามคณะกรรมาธิการยกร่างให้ส่งเข้ามานั้นเนี่ยนะ มันไม่ใช่คืนอำนาจให้กับประชาชน แต่มันเป็นการยึดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จโดยกลไกที่สร้างขึ้นมาใหม่ ภายใต้เนี่ยนะครับ น้ำตาลเคลือบยาพิษ แต่เราเป็นมนุษย์ที่ตรงไปตรงมา ก็แสดงความคิดเห็น นะครับภายใต้เงื่อนไขมากมายนั่งจัดรายการโทรทัศน์เนี่ย ไม่สามารถพูดได้สามร้อยหกสิบองศา แต่ผมเองก็มีแนวทางมอบนโยบาย ให้กับบรรดามวลสมาชิก ที่มานั่งจัดรายการว่า เท่าที่เราทำได้ภายใต้ เอ็ม โอ ยู ที่ทำกับกสทช.นั้น ให้กำหนดคุณสมบัติ ในการสื่อสารไว้สามข้อ หนึ่งจะต้องไม่มีถ้อยคำใดที่เป็นการทรยศต่อประชาชน สอง ต้องไม่มีลักษณะการสอพลอต่อผู้มีอำนาจ สาม จะต้องไม่พูดให้โทรทัศน์ถูกปิด ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับแต่ละวัน ฝ่ายข่าวทุกสำนัก ไม่ว่าหน่วยงานใด ที่มีหน้าที่เรื่องการติดตามก็จะมอนิเตอร์ในรายการมองไกลตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้า ว่าวันนี้ผมจะพูดอะไรจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนไปยังสำนักข่าวอิสราว่าที่มีการดิวแลกเปลี่ยน บอกว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยก็แลกเปลี่ยนเรื่องธุรกิจ ว่าจะไม่กระทบ ส่วนพวกผมแลกกับคดีความ ไม่มีคดีความไหน ภายหลังจากการยึดอำนาจแล้วคดีจะยุติแม้แต่เพียงคดีเดียว การต่อสู้คดีการไปขึ้นศาลนั้น ก็ยังปฏิบัติ นะครับกันตามปกติ ตามวันเวลาที่มีการนัดหมาย ส่วนนี้นะครับ ที่บอกว่าไปโดดเดี่ยว แดงก้าวหน้าหรือจะซ้ายประชาธิปไตยที่จะไปใช้คำพูดกันนั้นเนี่ย ผมเองเห็นว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราก็เคารพในสิทธิเสรีภาพ ของแต่ละส่วนอยู่แล้ว ไม่มีใครสามารถคุมใครอะไรใครได้ แต่ความที่ว่าเรานั้นเป็นทัพใหญ่ และเมื่อขยับอะไรก็ตามนั้น มันต้องมีภาระในการรับผิดชอบทั้งปวง ในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราไม่ต้องการความสะใจ เราไม่ต้องการสู้เพื่อไปแพ้อย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงได้พยายามอธิบายว่า บางเรื่องยิ่งเร่งรีบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชักช้ามากเท่านั้น ยิ่งรีบก็ยิ่งช้า และมีหนำซ้ำ จะกลายเป็นแพะของเรื่องราวทั้งปวงของการแก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราเองได้เห็นอย่างชัดเจนว่าการอดทนรอคอยกว่าสามปีเพื่อปฏิบัติการในวันเดียวนั้น เมื่อทำแล้วเขาทำสำเร็จ เช่นเดียวกับบางองค์กรพูดจริงมาสามร้อยหกสิบสี่วัน เพื่อพูดเท็จวันเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเรื่องยากลำบาก สำหรับ คนในฝ่ายเรานั้นคือความอดทน ก็ได้ใช้เนี่ยนะครับสถานที่โทรทัศน์อธิบายความ ซึ่งสำนักข่าวอิสราเนี่ยนะครับคงจะได้ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง หรือจะไม่ฟังเลยก็ตาม แต่ผมเองก็เห็นว่า ความอดทนเนี่ยนะครับเพื่อปลายทาง ประชาชนเขาจะได้เห็นตรงกัน เพราะว่าถ้าเราก้าวล้ำนำสถานการณ์ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะตกเป็นจำเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าเราไปหลงเชื่อกระแสต่างๆ ซึ่งการเรียกร้องแต่ละฝ่ายนั้น ที่พยายามจะมากดดันนปชนั้น ท้ายที่สุดนั้น ผู้เรียกร้องก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การอดทนรอคอยนั้นไม่ใช่สยบยอม หรือจะไปดิวข้อตกลงใดๆกันก็ตาม เพราะว่า คณะผู้ยึดอำนาจเขาก็รู้ ว่าคนอย่างพวกผมนั้น นะครับ คือจะมาเหยียบย่ำหัวใจก็ต้องลุกขึ้นสู้กัน แต่ว่าหลักการต่างคนต่างอยู่ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ จิตใจมีความสุภาพบุรุษสุภาพสตรี หรือมีใจนักเลงระหว่างกัน ต่างฝ่ายต่างใช้พื้นที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ ไม่น่าไหว้ล้ำหลอก ไม่เล่นคนลับหลัง ตรงไปตรงมา ไม่ต้องนะครับทำอะไรที่มีการวางแผนสลับซับซ้อนอะไร เพราะไม่ใช่วิสัย นะครับมนุษย์พันธุ์อย่างเราเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การแสดงความคิดเห็น และก็ไปพ่วง ข้อกล่าวหาที่มีผลต่อการทำลายล้างพอสมควร จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจพยายามหลีกเลี่ยงคำอะไรก็ตามเถอะ ที่จะไปยัดเยียด เหมือนกับพวกผมเนี่ยนะครับไปทำข้อตกลงลับกัน ไม่มีข้อตกลงอะไรกัน เพียงแต่ว่า เราก็พูดอย่างตรงไปตรงมา เมื่อขณะที่สังคมไทยคิดว่านี่คือความสงบ นี่คือหนทางแห่งการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นสังคมไทยก็ต้อง มีการพิสูจน์กัน เมื่อประกาศตามรถแมพ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับคนไทยก็จะลายเห็นเช่นเดียวกัน เพราะถ้าไม่ได้เห็นเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่า เหมือนกับปัสสาวะไม่สุดนั่น ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ คนไทยก็ไม่รู้จริงว่า คนเหล่านั้นเขามีศักยภาพ และวิธีการดังกล่าว ที่ทำกันมาแล้วสิบแปดครั้งลำดับสี่ของโลกนั้น ตามลำดับสามอยู่ครั้งหนึ่ง มันจะเป็นหนทางของการแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าแปดสิบสองปีแล้ว ผมก็บอกแล้วไง และถามว่ามีครั้งสุดท้ายกันไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แค่การรักษาสภาพความรู้สึกระหว่างกัน และยืนอดทน รอคอยด้วยความสงบ เพราะนะครับ เร่งรีบ นะครับตามเสียงเนี่ยนะครับที่ยุเข้ามายุเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่ทำก็กลัวหาว่าใช่ แต่ความพินาศย่อยยับ คนที่เข้ามายุส่งนั้น ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าทิศทางของพวกเราเป็นอย่างไร ผมก็บอกว่าณขนาดนี้เนี่ย เราต่างฝ่ายต่างได้ติดตาม สถานการณ์ทุกอย่างเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชน และก็ไม่ได้มีความลับอะไร นะครับพูดอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น ไม่มีใครมาเรียกร้องบังคับอะไรเพราะเขารู้ว่ามาบังคับ ยิ่งจะเกิดปัญหา มาเหยียบย่ำยิ่งจะต่อสู้มากดขี่ก็ต้องต่อสู้กัน แต่ว่า นะครับ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนและยืนณฐานที่มั่นของตัวเอง รอวันเวลาที่สังคมให้โอกาสเขา แล้วก็นะครับพิสูจน์กันในวันนั้น ซึ่งยังมีเวลา นะครับที่เราจะได้ทบทวนกันมากมาย ส่วนฝ่ายอื่นๆนั้นท่านก็คงจะแลเห็น พิษแผลบาดเจ็บนะครับอาจจะสาหัสกว่าฝ่ายเรากันเสียด้วยซ้ำ ถึงขนาดนี้นะครับไปบวชรออยู่ที่สวนโมกกันได้ก็แล้วกัน แต่ฝ่ายเรานั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้น ก็เริ่มมีความเข้าใจ เหมือนออกโทรทัศน์ครั้งแรกๆเปิดสถานีได้ ก็มีการบอกว่าทำไมไม่พูดอย่างนั้นไม่พูดอย่างนี้ ถ้าเราเกิดบ้าจี้ไปทำตามนะครับเวลานี้โทรทัศน์ถูกปิดแล้ว หลายเรื่องหลายๆราวนั้น คนที่อยู่ในสถานการณ์เท่านั้น ที่จะรู้ว่าควรจะตัดสินใจอย่างไร ผมยังบอกเสมอว่าใครที่เก่งก็มาทำสิครับ แต่ว่า อย่าเอาความต้องการของตัวเอง โดยไม่ต้องรับผิดชอบ มาสร้างความกดดันให้กับผู้อื่น มันไม่มีใครนะครับกล้าหรือไม่กล้า นะครับมากกว่าใครแล้วครับ ในสนามรบได้พิสูจน์กันมามากมาย เพียงแต่ว่าการรู้จักการแยกแยะ ว่าสถานการณ์ใดควรจะปฏิบัติตัวกันอย่างไร อย่างน้อยที่สุด สิ่งที่เราเดินกันได้ในสังคมไทยนั้น คือใครมีความชอบธรรมมากกว่ากัน ผมเองก็เห็นนะครับ อาการประชาชนหลายพื้นที่ นะครับที่เป่านกหวีดเวลานี้ได้ยินเสียงกันบ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประชาชนไทยอาจจะหลงไหลกับกระแสในบางห้วงระยะเวลา เราเป็นองค์กรต้องมีภาระของการให้สติ แต่ว่าไม่ใช่บอกเรา นะครับบอกโดยเราว่าจงมีสตินี่เราบอกกับฝ่ายเดียวกัน แต่ฝ่ายอื่นนั้นเขาต้องเห็นด้วยตัวตน ว่าที่เขาเนี่ยนะครับ อัปเปหิผลักไส รัฐบาลที่มาจากประชาชน และก็ชัยโยโห่ร้อง ในโลกแห่งความเป็นจริงเวลานี้ก็นั่งเจ็บกระดองใจกัน เป็นจำนวนมาก ความลับไม่มีในโลกอะไรกันแต่ว่าเราไม่ต้องการฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรกัน แต่เพียงแต่ว่า ทุกฝ่ายนะครับได้อยู่ณฐานที่ตั้งกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุอะไร นะครับที่จะมีการกดดัน และก็ต้องไปปฏิบัติตามนั้น เพราะชีวิต การสูญเสียอวัยวะ ความตายและบาดเจ็บนั้น และรวมกระทั่งพี่น้องที่ยังอยู่ในเรือนจำนั้น ถึงเวลาจริงๆนั้น คนที่อยู่ในสนามรบเท่านั้น คือผู้ได้รับชะตากรรม นะครับเพราะฉะนั้นข้อกล่าวหา ที่ สำนักข่าวอิสราเนี่ยนะครับ ได้เขียนมากมายนั้น และก็ กล่าวหาประเด็นที่มีผลต่อการทำลาย นะครับความเชื่อมั่นระหว่างกันนั้น คือข้อหาการทำข้อตกลง เพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องคดีความ ซึ่งก็เป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพวกผมเนี่ยนะครับคดีทุกคดีถอนฟ้องกันไปหมด ไอ้อันนี้ก็พอจะกล่าวหากันได้ แต่คดีก็อยู่ครบ และก็ยังจะต้องขึ้นศาลกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเอง นะครับความจริงสำนักข่าวอิสราก็น่าจะเข้าใจ เรื่องนี้นะครับที่กล่าวหาผมผมพอแจ้งความจริงและให้แก้ไขให้ผมก็ถอนฟ้องจากศาล ไม่ได้มีทัศนคติของการทำลายล้างอะไร แต่นี่มันไม่ใช่เรื่องของความเป็นตัวตน แต่นี่คือขบวนการประชาชน ที่ใหญ่ที่สุด มีจำนวนมากที่สุด อยู่ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นระหว่างกัน ข้อกล่าวหาเพื่อแลกผลประโยชน์เอาตัวรอดนั้น เป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การกำหนดทิศทางนั้น เป็นเรื่องของนปชไม่ใช่ สำนักข่าวอิสราจะเขียนข่าวชี้นำ และพวกผมจะต้องไปปฏิบัติ เพื่อจะหักล้างแสดงตัวตน เราเดินทางมาไกลขนาดนี้ ถ้าประชาชนที่ร่วมทางกันมานั้น ยังไม่มีความศรัทธาและเชื่อมั่นระหว่างกันนั้น นะครับเราก็ต้อง ยอมเหมือนกัน แต่ว่าตลอดเส้นทางนั้น ล้วนแต่มีความเข้าใจ ที่มีปัญหานั้นน้อยมากและไม่ใช่เพิ่งมีปัญหามีปัญหามานานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การนำเสนออะไรที่ไม่ต้องรับผิดชอบและประดิษฐ์คำอะไรกันมานั้น ต้องเข้าใจว่า ชะตากรรมกับความตายนั้น มันแบกใส่บ่าของพวกเราในการตัดสินใจทั้งปวง และขนาดนี้เนี่ยนะครับความนิ่งสงบและอธิบายความกันแบบนี้ ถ้านั่งฟังกันทุกวันเนี่ยนะครับสำนักข่าวอิสราจะไม่กล่าวหาพวกเราอย่างนี้ เพียงแต่เราเนี่ยนะครับให้สติกันทุกฝ่าย และความเห็นที่แตกต่างไม่ต้องฆ่ากัน มันจบลงด้วยการอธิบายความกัน ไม่เห็นด้วยก็แสดงความไม่เห็นด้วยแต่ไม่เป็นปัญหาระหว่างกัน และผมก็ประกาศชัดเจนว่าถ้ารัฐธรรมนูญตามความที่ปรากฏ ผมไม่ร่วมสังฆกรรมด้วย ผมไม่ยินยอมเข้าไปเป็นสภาทาส ที่ไม่มีอนาคตอะไรเลย นะครับ เท่ากับว่า เราไปนะครับไปสยบยอม โดยเอาอำนาจของประชาชนไปสยบยอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งก็ไม่ใช่พวกผม และก็เห็นอย่างชัดเจนว่า องคาพยพต่างๆนั้น ที่มีการรับสมัครจากผู้มีอำนาจนั้นพวกผมก็ไม่เข้าไป และก็ปฏิบัติตนอย่างนี้ด้วยความอดทนและรอคอย นะครับคนที่เข้าใจก็ต้องขอขอบคุณ คนที่ไม่เข้าใจเมื่อมีโอกาสได้ฟัง นะครับถ้าเข้าใจก็ขอบคุณ ไม่เข้าใจก็ขอบคุณ แต่ว่าชะตากรรมนี้ พวกผมไม่ได้คิดบนพื้นฐานส่วนตัว แต่คิดอย่างรอบด้าน เพราะว่านี่เป็นอนาคตเป็นรอยต่อที่สำคัญ สำหรับชีวิตเป็นเรื่องเล็กที่ผ่านมาหลายสมรภูมิก็ได้พิสูจน์กันมาแล้ว มันจึงข้ามความสะใจกันทั้งปวง สาระสำคัญหลักก็คือว่า ประเทศและประชาชน นะครับจะได้อะไร จากกรณีระยะเปลี่ยน